ถามตอบเสริมสร้าง ผู้แรกเชื่อตอนที่ สี่สิบหก กับ สี่สิบเจ็ด คำถาม ชีวิตคริสเตียนจะสุกงอมและถอดแบบได้อย่างไร คำตอบ หลังจากคริสเตียนได้เชื่อต้อนรับพระเยซูเขาก็ได้บังเกิดใหม่ กลายเป็นลูกของพระเจ้า เมื่อบังเกิดใหม่แล้วชีวิตเขาก็ยังเยาว์วัยยังเป็นทารกอยู่ ดังนั้นถ้าจะให้สุกงอมก็จำต้องมีการ มารับสุก น้ำนมแห่งพระคำ เพื่อให้ชีวิตสามารถเติบโตขึ้น โอ้พระเยซูเจ้า ซึ่ง ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อสองกล่าวอย่างชัดเจนว่าดังทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมอันบริสุทธิ์แห่งพระคำเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เติบโตขึ้น อาเมน เราต้องมารับสุข ด้วยการอ่านอธิษฐานพระคำของพระเจ้า อ่านค้นท่องพูด เคี้ยวเอื้อนพระคำคิดลำพึงพระคำทุกวัน นี่แหละคือน้ำนมอันบริสุทธิ์ จะทำให้เราทั้งหลายเติบโตขึ้น อาเมนถ้าไม่เติบโตก็ไม่สุกงอมชีวิตคริสเตียนจำต้องเติบโต หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อหกเปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าได้ปลูกไว้อโปโลได้รดน้ำแต่พระเจ้าทำให้เติบโตขึ้น ต้นไม้จะเติบโตจำต้องมีการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ต้นไม้ถึงจะมีการเติบโต ยังต้อง มีแสงแดดมีอากาศที่เหมาะสมด้วย อาเมนเพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนของเราก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน นอกจากนี้ในฟิลิปปอยบทที่สาม ข้อสิบสาม สิบสี่บอกว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าตัวข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้วแต่มีอย่างเดียวคือว่าข้าพเจ้าได้ลืมทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลังและโน้มตัวไปหาสิ่งเหล่านั้นที่อยู่เบื้องหน้า ข้าพเจ้าเพียงพยายามแสวงหาเพื่อ มุ่งสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งพระเจ้าทรงเรียกข้าพเจ้ามุ่งขึ้นไปรับในพระคริสต์เยซู อาเมนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เรายังต้องเป็นผู้ที่ ไม่ถือว่าตัวเองได้แล้วหรือตัวเองเติบโตแล้ว เรายังต้องลืมทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง นั่นหมายความว่าเราต้องเทตัวเองให้ว่างเปล่าด้วย ถ้าเราจะมาต้อนรับ พระคำ ที่เป็นน้ำนมซึ่งก็คือชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เข้าสู่ภายในเราให้เพิ่มทวีมากขึ้นให้เติบโตมากขึ้นเราต้องเทตัวเองให้ว่างเปล่า เราต้องลืมทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง โน้มตัวไปหาสิ่งเหล่านั้นที่อยู่เบื้องหน้า เอเมนสรรเสริญพระเยซูเจ้า และ ประเด็นต่อไปก็คือ เอ่อเราจำต้องจำเริญเติบโตขึ้น ในทุกเรื่องเข้าสู่พระคริสต์ผู้เป็นประมุขดังที่กล่าวในเอเฟโซบทที่สี่ข้อสิบห้า การเติบโตของเราคือเติบโตเข้าสู่พระคริสต์ผู้เป็นประมุขไม่ว่าเรื่องใหญ่เรื่องเล็กต้องยึดพระองค์เป็นประมุข ถ้าเป็นเช่นนี้ชีวิตเราก็สามารถเติบโต และบรรลุถึงการสุกงอมการสุกงอมก็คือสิ่งที่กล่าวไว้ ในเอเฟโซบทที่สี่ข้อสิบสาม ที่บอกว่าเราได้บรรลุถึงการเป็นผู้ใหญ่เต็มที่บรรลุถึงขนาดรูปร่างแห่งความบริบูรณ์ของพระคริสต์ นั่นก็คือ การสุกงอมในชีวิต ส่วนการถอดแบบนั้น คือชีวิตคริสเตียนของเราไม่เพียงแต่เติบโต จนกระทั่งสุกงอมขณะเดียวกันเราต้องถอดแบบนั่นก็คือต้องถูกเปลี่ยนแปลงตามแบบพระฉายา ในสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปดบอกว่าแต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วจึงแลดูและสะท้อนสง่าราศีขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนดังกระจกเงา และตัวเราก็ค่อยๆถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นเหมือนกับพระฉายาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากสง่าราศีสู่สง่าราศีเช่นอย่างสง่าราศีที่มาจากพระวิญญาณองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องถูกเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนกับพระฉายาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระฉายาขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือสิ่งที่ กล่าวไว้ในหนังสือโรมบทที่แปดข้อยี่สิบเก้าบอกว่าด้วยว่าผู้ใด ที่พระองค์ได้ทรงล่วงรู้อยู่แล้วพระองค์ก็ทรงกำหนดผู้นั้น ไว้ล่วงหน้าให้ถอดแบบตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปี ท่ามกลางพวกพี่น้องเป็นอันมากก็คือเราต้องถอดแบบตามพระฉายาแห่งพระบุตรหัวปีของพระเจ้านั่นเอง พระคริสต์ทรงเป็นบุตรหัวปีพวกเราก็คือบุตรทั้งหลายของพระเจ้าพระองค์เป็นพี่เราเป็นน้อง เราทั้งหลายต้องถอดแบบเหมือนกับ บุตรหัวปีก็คือพี่ชายของเราพระองค์เป็นอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้นเราจะเหมือนกับพระองค์อย่างสิ้นเชิง เราจะกลายเป็นพระองค์ในชีวิตนิสัยและการสำแดง ในที่สุดเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเวลานั้น ดังที่กล่าวในฟิลิปปอยบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าพระองค์จะเปลี่ยนรูปลักษณะกายอันต่ำต้อยของเราให้ถอดแบบเหมือนกายอันสง่าราศีของพระองค์ อาเมนเวลานั้นเราก็จะบรรลุถึงการถอดแบบอย่างสิ้นเชิง ซึ่งจะเหมือนกับพระองค์กลายเป็นการสำแดงของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านี่แหละก็คือชีวิตเราต้องเติบโตสุกงอมและถอดแบบ เหมือนกับพระองค์ก็สำเร็จน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นก็คือการได้รับสง่าราศี ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด แห่งชีวิตคริสเตียนของเรา ฉะนั้น วันนี้เมื่อเราบังเกิดใหม่แล้ว พระคริสต์ผู้นี้ได้เสด็จเข้าสู่ภายในเรา จึงกลายเป็นความหวังอันสง่าราศีอย่างแท้จริง เราต้องชื่นชมยินดี ในความหวังอันสง่าราศีนี้ ขอบคุณพระเจ้าอาเมน
ขอบคุณพระเจ้า คำถามและคำตอบในบทที่ สี่สิบแปด การได้รับสง่าราศี คำถามคือ เราจะได้รับสง่าราศีได้อย่างไร คำตอบ ในหนังสือโรมบทที่แปดข้อที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ที่นี่บอกว่าการที่พระองค์ทรงกำหนดเราล่วงหน้า ตามการล่วงรู้ของพระองค์ในนิรันดร์กาลอีกทั้งทรงเรียกเราในกาลเวลาและทรงโปรดให้เราชอบธรรมล้วนเพื่อให้เราได้รับสง่าราศี ขอบคุณพระเจ้า ประการนี้เราจะมองเห็นได้ว่าการที่พระองค์ทรงให้เราได้รับสง่าราศีนี่ก็คือเป็นพระประสงค์ของพระเจ้านี่ก็คือเป็นเป้าหมายของพระเจ้า พระองค์จะให้เรา ผ่านการ หนึ่งการบังเกิดใหม่ สองการเปลี่ยนใหม่แล้ว ผ่านการเป็นเย่บริสุทธิ์ทั้งสามชั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น สุงมแล้วก็ถอดแบบ แล้วสุดท้ายเราก็มีประสบการณ์และรับสู่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์จนให้เราบรรลุถึง จุดสูงสุดของพระเจ้านั่นก็คือการได้รับสง่าราศีนั่นเอง ในที่นี้เราต้องมองเห็นว่าพระเจ้า ต้องการที่จะนำเราทั้งหลายเข้าสู่สง่าราศีด้วยตัวของพระองค์เอง ขอบคุณพระเจ้าในเฮบรายบทที่สองข้อสิบบอกว่าด้วยว่าในการนำปู่ทั้งหลายเข้าสู่สง่าราศีนั้นก็เป็นการเหมาะสมแล้วที่พระองค์ผู้ซึ่งสิ่งสารพัด มีอยู่เพื่อพระองค์และมีขึ้นโดยพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่พระองค์ทรงจะทำให้ความโลภนั้นจะถึงที่สุดจะถึงสำเร็จนั่นก็คือพระองค์ต้องการนำเราทั้งหลายเข้าสู่สง่าราศีนั่นเอง วันนี้พระองค์ต้องการ ทำการสำเร็จเพื่อเราทั้งหลาย แต่ว่าในขั้นตอนแห่งการได้รับสง่าราศีนั้น โอ้สง่าราศีที่ยิ่งใหญ่นี้ก็คือตัวของพระคริสต์ผู้นี้ได้กลายเป็นสง่าราศีของเราวันนี้ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรของเราทุกๆวัน เราต้องให้พระคริสต์ ผู้ทรงเป็นชีวิตอยู่ในเรานั้นกลายเป็นสง่าราศีที่อยู่ภายในเรา และพระคริสต์ผู้นี้ก็คือสง่าราศีของเรา เพราะฉะนั้นในด้านนี้เราจะมองเห็นว่า ความจริงแล้วพระคริสต์ผู้นี้ที่ได้อยู่ภายในเราวันนี้ก็คือสง่าราศีของเราทั้งหลาย และยิ่งกว่านั้นเราต้องให้พระคริสต์ผู้นี้ที่อยู่ในเรานั้นทรงปรากฏออกมาทรงมีการเติบโตทรงมีเติบโตจนถึงสุกงอมจนกระทั่งให้สามารถมีการปรากฏสง่าราศีของพระเจ้าอยู่บนตัวเรา ขอบคุณพระเจ้า การได้รับสง่าราศีไม่เพียงเป็นเรื่องของในอนาคตนิรันดร์ที่พระเจ้าจะนำเราทั้งหลายเข้าสู่ในสง่าราศี โดยการไถ่ โดยร่างกายของเราก็จะได้รับการไถ่ให้เราทั้งหลายก็มีสง่าราศีของพระเจ้าเท่านั้นแต่วันนี้พระเจ้าก็ประทานพระคริสต์ผู้นี้ก็เป็นการสง่าราศีการได้รับสง่าราศีของเรา วันนี้โดยการที่เราดำเนินชีวิตรับสู่พระคริสต์ให้พระคริสต์สำแดงออกจากทาง ทางภายในของเรา พระองค์ก็จะได้รับสง่าราศีเช่นเดียวกัน และอีกทั้งในการที่เราประสบการณ์ ชีวิตของพระคริสต์และสง่าราศีของพระคริสต์ที่ปรากฏ ครั้งแล้วครั้งเล่าสุดท้ายเราก็จะจนมีการสุกงอมในชีวิตจนกระทั่งให้เราสามารถเข้าสู่สง่าราศีที่นิรันดร์ของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาวันนี้สิ่งสรรพสิ่งที่ถูกสร้างล้วนร่วมมือซึ่งกันและกันล้วนเพื่อเราทั้งหลาย เอาพระเยซูเจ้าเพื่อให้เราทั้งหลายสามารถรับสู่สง่าราศีที่นิรันดร์ของพระเจ้า เป้าหมายของพระเจ้าก็คือให้ผู้ทั้งหลายเราทุกคนเข้าสู่สง่าราศีที่นิรันดร์นั่นเองอาเมน